ซันกินอะไรแล้วผอมอ่ะ
กินสลัดไง
ผอมแล้วอร่อยมีไหม
กิน salad factory โหสาขาพอมนาร้านสวยมากอ้าว
ไปกินได้ยัง
ร้านสะอาดโปร่งสไตล์ outdoor แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟสีเหลืองครับ สบายตามากดูสิ โอ้โห แต่งอย่างสวย จะวัยไหนก็ถูกใจ เมนูเขาเยอะมาก ตั้งแต่สั่งมาก็อร่อยทุกเมนูเลยนะ นี่มาแล้วครับ สเต็กอกไก่ครีมซอสเห็ดเต้าหู้ผัดพริกเกลือกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็อะโวคาโดนมน้ำผึ้งนะฮะเอาจะคนทำไมหกหมดเป็นอะโวคาโดปั่นอะที่อร่อยมากอะทุกคน คือมันนุ่มพร้อมความหวานของน้ำผึ้งรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหมีพูห์ที่กำลังกินน้ำผึ้งในโถอยู่เลย เต้าหู้เขาก็มีความนุ่มไม่อมน้ำมันเลยนะโบนัสถูกใจมาก มา เรามาราดครีมซอสเห็ดกัน เออแล้วราดไปเหอะราดตรงไหนก็อร่อย บอกเลยครับว่าไก่นุ่มมาก คือมันละมุนทั้งไก่ทั้งครีม แล้วมันชิ้นใหญ่มากนะชิ้นเท่านี้ ไหนเขาลองเต้าหู้บ้างเด้ ผมให้เต็ม สิบ จริง ๆ ร้านนี้ ไม่เชื่อดูโบนัสครับ โบนัสเอาไปหมดเลยเนี่ยดูกินอยู่คนเดียวไม่แบ่งเลย เออ เอาเข้าไปนะจะหมดแล้วเนี่ย โอเค หมดแล้วครับ ใครอยากกินของอร่อย healthy วัตถุดิบดีราคาไม่แพงให้เยอะมาก ร้านกว้างโปร่งสบายห้องน้ำสะอาดที่จอดรถเยอะจอดง่ายเดินเข้าห้างสะดวก มาร้านนี้ได้ครับ salad factory ที่เดอะพรอมนาด